เป็นปกติของหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่พวกเขามักจะนำเอาประวัติต้นกำเนิดที่มีอยู่ใน comic book มาดัดแปลงให้กลายเป็นภาพยนตร์ โดยคงไว้ซึ่งต้นฉบับตาม comics บางส่วน แต่มีภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องครับ ที่ถึงแม้จะเป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่แต่พวกเขาไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากหนังสือการ์ตูนมาก่อน อาทิเช่น RoboCop Hancock The Incredibles
Every superhero has a secret identity.
ในปี 1990 ก็ได้มีภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่แบบที่ว่ามานี้ครับ ที่ถูกสร้างสรรค์โดยผู้กำกับ sam raimi ที่เขานั้นทำผลงานอย่าง Spider-Man ออกมาถึง 3 ภาค จนกลายมาเป็นตำนาน ภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือ Darkman หลุดจากคน บุรุษลึกลับที่มาพร้อมกับใบหน้าอันหวาดกลัว ทนทานทุกความเจ็บปวด และปลอมตัวได้แนบเนียนจนไม่มีใครจับได้ วันนี้ Good Joe จะพามาให้รู้จักเขากันครับ Darkman ไอเดียการสร้างตัวละคร Darkman ของ sam raimi มาจากการอกหักของเขาครับ อกหักในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องความรัก
Take thy beak from out my heart.
แต่คือความผิดหวังที่เขาไม่อาจได้สิทธิ์ในการนำภาพยนตร์จากตัวละครที่เขาชอบอย่าง The Shadow และ Batman ในปี 1987 ครับ ระหว่างที่เขากำลังจะจบงานจากการทำภาพยนตร์สั่นประสาทอย่าง Evil Dead 2 เขาคิดว่าฝีมือของตัวเองน่าจะดีพอที่สามารถรับมือกับหนังฟอร์มยักษ์ได้อย่างสบายแล้ว จึงมีความคิดว่าถึงเวลาที่จะนำเอาซูเปอร์ฮีโร่ที่เขารักในวัยเด็กมาใส่ในสไตล์หนังที่เขาทำ เรื่องแรกที่เขาพยายามคว้าสิทธิ์มาทำก็คือแบทแมนแต่ทาง Warner Brothers ครับกำลังปั้นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แบทแมนกับทางทิมเบอร์ตันอยู่ ตำแหน่งนี้จึงไม่ว่างสำหรับเขา แต่ยังมีอีกตัวละครหนึ่งที่เขาอยากทำเหมือนกัน ก็คือ The Shadow The Shadow นี่เป็นเรื่องราวของเคนอัลลาด อดีตทหารอากาศยอดฝีมือจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ผันตัวกลายมาเป็นนักปราบอธรรมในคราบของ The Shadow ที่สร้างเครือข่ายสายลับของตัวเอง ไว้จัดการผู้มีอิทธิพลใต้ดินให้สิ้นซากไปจากโลก พลังของเขาคือการปลอมตัว แฝงกายเหมือนกับเงามืดที่ไม่มีใครได้พบเห็น เขาใช้ความรุนแรงในการจัดการศัตรู และมีความสามารถในการสะกดจิตได้ดีเยี่ยม แถมยังฉลาดเป็นกรด เรมี่รู้มาว่าสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์นั้นอยู่กับผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์อย่างมาร์ตินเบรกแมนที่เขาซื้อสิทธิ์มาตั้งแต่ปี 1982 และมอบหมายให้โรเบิร์ตเซมิคิสจาก Back to the Future มาร่วมพัฒนาโครงการภายใต้สตูดิโอ Universal Picture ครับ ทางเรมี่ก็พยายามอย่างมากที่จะมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ ลองเขียนโครงเรื่องไปเสนอ หากเขาไม่ได้กำกับ อย่างน้อยก็ได้เขียนบทหนังให้ แต่ทางมาร์ตินเบรกแมนนั้นไม่ค่อยชอบแนวทางของเรมี่เท่าไหร่ จึงปัดข้อเสนอของเขาไป แต่ทาง Universal เห็นอะไรบางอย่างในตัวของเรมี่ครับ พวกเขาชอบในสไตล์การกำกับ Evil Dead และด้วยกระแสของหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่กำลังจะกลับมาจากการวางตารางฉายภาพยนตร์แบทแมนของทาง Warner Brothers ในปี 1989
Yes, folks love Batman, and I'll tell you, already people are lining up to buy tickets to the special 12:20 showing of Batman this morning at the Americana.
พวกเขาคิดว่าคงจะดีหากเรามีหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่สร้างขึ้นมาเอง เพื่อรองรับกระแสนั้น และปูทางในการสร้างแฟรนไชส์ในอนาคต จึงเปิดโอกาสให้เรมี่นั้นสามารถรวบรวมไอเดียที่อยากทำเกี่ยวกับหนังซูเปอร์ฮีโร่มาเสนอพวกเขา เรมี่นึกถึงเรื่องสั้นที่เขาเคยเขียนจำนวน 30 หน้า พูดถึงชายที่มีความสามารถในการเปลี่ยนหน้าตัวเองเพื่อจัดการกับศัตรู เขาคิดว่าเจ้าสิ่งนี้อาจจะนำมาทำเป็นภาพยนตร์ได้ เรื่องสั้นเรื่องนี้มีชื่อว่า The Darkman เรมี่นำมาปัดฝุ่นและเขียนโครงเรื่องใหม่ด้วยความยาว 40 หน้า หยิบเอาแรงบันดาลใจต่างๆในวัยเด็กมาเสริมปรุงแต่ง โดยในส่วนของความเป็นซูเปอร์ฮีโร่เขาได้นำเอาองค์ประกอบของ The Shadow มาใส่ และเพิ่มความลึกของตัวละครด้วยแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ The Phantom of the Opera และ The Elephant Man นอกจากนี้เขายังคิดถึงโทนหนังว่าจะออกมาในแบบหนังอสูรกายของ Universal ในช่วงปี 1930 ที่เขาชื่นชอบในวัยเด็กอย่าง The Invisible Man รวมถึงภาพยนตร์อย่าง The Black Cat ด้วย เพราะเขาหลงเสน่ห์ของหนังประเภทนี้มากๆครับ ที่สามารถสร้างความกลัวให้ผู้ชม แต่ก็ทำให้คนดูนั้นติดหนึบ อยากรู้บทสรุปในเรื่องราวของพวกเขา องค์ประกอบสุดท้ายที่เขานำมาใส่คือความรักที่เป็นไปไม่ได้ ระหว่างพระนางในเรื่องที่ได้แรงบันดาลใจจาก The Hunchback of Notre Dame ที่สุดท้ายความรักก็จะจบลงด้วยความเศร้า Darkman ครับ ชื่อของเขาคือเพตันเวสเลกคุณหมอนักวิจัยผิวหนังเทียม ที่หวังว่าผลงานของเขาจะได้เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือผู้คนที่มีความผิดปกติจากผิวหนังบกพร่อง ให้สามารถใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนทั่วไปได้ ชีวิตของเพตันกำลังจะมีความสุข พร้อมกับวางแผนแต่งงานกับคนรักของเขา ทนายสาวจูลี่เฮสติงแต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อพวกมาเฟียบุกไปยังห้องแลบของเขาเพื่อหาหลักฐานชิ้นสำคัญที่จูลี่นั้นกำลังจะเปิดโปงแผนการทุจริตครั้งใหญ่ของเมือง พวกมันเข้ามาทำร้ายเพตันอย่างทารุณ ทำลายห้องแลบ ทำลายหลักฐาน ทำลายพยาน ฆ่าผู้ช่วยและหวังจะปลิดชีพเขา แต่โชคชะตากลับเล่นตลก จูลี่คิดว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นตายไปแล้ว แต่เพตันถูกพบในสภาพระบุตัวตนไม่ได้ หมอทำการรักษาเพื่อลดการทรมานจากแผลไฟไหม้ทั้งตัว ด้วยการตัดระบบประสาทรับรู้ความเจ็บปวด แต่มันจะสร้างผลข้างเคียงทำให้เมื่อจุดหนึ่ง สมองจะกระหายความรู้สึก ส่งผลให้อารมณ์นั้นจะแปรปรวน เขาจะเก็บกดและระเบิดออกมาเป็นความบ้าคลั่งที่ยากจะควบคุม เมื่อเพตันตื่นขึ้น และได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองทำให้เขานั้นเสียใจกับความสูญเสียตัวตน การเสียอนาคต เขาไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ใบหน้าของเขา สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือการทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง เมื่อโครงเรื่องแรกเสร็จ แซมเรมี่ได้ส่งไปให้ Universal พิจารณา พวกเขาชอบกับสิ่งที่เขียนครับ จึงอนุมัติไฟเขียวให้เดินหน้าได้เต็มที่ โดยมีงบให้อยู่ราวๆ 12-14 ล้านเหรียญ และเรื่องนี้จะร่วมอำนวยการสร้างโดยโรเบิร์ตเทเพิร์ตเพื่อนซี้ของเรมี่ที่ร่วมกันสร้าง Evil Dead โจทย์แรกถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดในโปรเจกต์นี้ก็คือการเขียนบทครับ ที่สามารถนำไปสู่กระบวนการถ่ายทำได้ แต่เพียงแค่เริ่มต้นมันก็ดราม่าซะแล้ว มันเริ่มจากการที่แซมเรมี่ได้เรียกใช้บริการชัคฟาเรอร์ อดีตนาวิกโยธินที่ผันตัวมาเป็นนักเขียนบท มาทำการพัฒนาบทร่างแรกจากโครงเรื่องของเขา แต่ปัญหาของมันคือมันมีองค์ประกอบของความสยองขวัญ และดราม่าที่หนักแน่น แต่ขาดองค์ประกอบความเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรืออารมณ์ขันแบบที่แซมเรมี่ต้องการ รวมถึงยังขาดความลึกซึ้งในด้านตัวละครที่ไม่น่าจะทำให้คนดูยึดติดกับตัวดาร์กแมนได้ แซมจึงต้องเข้ามาแก้บทเองครับ ร่วมกับพี่ชายอีวานเรมี่ โดยแซมนั้นจะใส่สิ่งที่เขาต้องการลงไปในบทให้มีความเป็นฮีโร่แบบแบทแมนมากขึ้น และอีวานนั้นจะมาเสริมข้อมูลในแง่ของความเป็นไซไฟ วิธีการแปลงโฉม ความสามารถของดาร์กแมนให้เหมาะสมกับบริบทของเนื้อหา แต่บทนั้นกลับไม่ถูกใจทางฝั่ง Universal มีการส่งมาให้พิจารณา 4-5 ร่างก็ไม่ผ่าน เพราะทางสตูดิโอคิดว่าบทยังไม่สามารถที่จะกลายเป็นหนังแฟรนไชส์อย่างที่ต้องการ จึงว่าจ้างสองพี่น้อง แดเนียลและโจชัวโกลดิน มาแก้บทร้อยเรียงเรื่องราวใหม่ เพิ่มประโยค เพิ่มตัวละคร เพิ่มฉากแอคชั่นเอาใจคนดู อย่างไรก็ตามบทก็ไม่ผ่านอยู่ดี ผู้อำนวยการสร้างโรเบิร์ตเทเพิร์ดบอกว่าการแก้บทดาร์กแมนเป็นอะไรที่วุ่นวาย ทุกครั้งที่มีการแก้ดูเหมือนจะยิ่งทำให้สตูดิโอหัวเสีย เพราะมันถูกเขียนใหม่ซ้ำไปซ้ำมา และยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความ ไอเดียผสมปนเปกันไปหมดทำให้แซมเรมี่ครับขอคำปรึกษาจากรุ่นพี่ทำหนังที่สนิทกันก็คือสองพี่น้องโจเอลและอีธานโคเอนให้มาช่วยแก้บทให้ ซึ่งพวกเขาได้ปรับโครงสร้างหนังนำเอาสิ่งที่ดีในแต่ละเวอร์ชั่นของบทมาผนวกรวมกัน และขัดเกลาให้ลื่นไหลมากขึ้น ซึ่งกว่าบทจะผ่านก็มีการนำเสนอทั้งหมด 12 ร่างด้วยกัน ใครกันที่จะเหมาะสมกับบทบาทเพตันเวสเลกในเรื่องนี้ ผู้ที่จะกลายเป็นดาร์กแมนแน่นอนว่า sam raimi มีนักแสดงในใจ คนที่เขาเชื่อมือที่จะแบกหนังทั้งเรื่องให้คนดูอยู่ได้ คนนั้นก็คือบรูซแคมเบลเพื่อนซี้คนสนิทที่รับบทแอชวิลเลียมในหนัง Evil Dead ให้เขาทั้งสองภาค แต่ทว่าทาง Universal ไม่เอาด้วยครับ เพราะพลังดาราของบรูซแคมเบลไม่มากพอ พวกเขาไม่เชื่อว่าจะสามารถดึงผู้ชมให้เข้ามาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ พวกเขาอยากได้นักแสดงที่พอมีชื่อเสียงอย่างแกรี่โอแมนหรือว่าบิลแพ็กสตันแต่ในกระบวนการ casting กลับมีนักแสดงอีกคนที่สามารถตีบทแตกโดดเด่นกว่าใคร ก็คือคุณ liam neeson เพราะนอกจากเขามีการแสดงที่ทรงพลังแล้ว ยังสามารถใช้ดวงตาสื่ออารมณ์ให้ดูน่ากลัวปนความเศร้าได้อีก ซึ่งมันสำคัญมากในตอนที่ตัวเอกของเราต้องพันไปด้วยผ้าพันแผล หรือเต็มไปด้วยเมคอัพทั้งหน้า และมันก็ตรงตามความต้องการของ sam raimi เพราะเขาต้องการใครสักคนที่สามารถแสดงจิตวิญญาณเหมือนกับพวกอสูรกาย การรับบทนี้ทำให้liam neeson ต้องไปศึกษาการใช้ชีวิตของผู้ป่วยทางผิวหนังที่เกิดจากการโดนไฟคลอกในศูนย์พักพิง Phoenix Society of Burn Survivors ในส่วนของนางเอกของเรื่องครับ Universal มีความต้องการอย่างมาก เพื่อให้ได้จูเลียโรเบิร์ตมารับบทจูรี่แฮสติงแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า liam neeson เป็นอดีตแฟนของจูเลีย และทั้งคู่นั้นเพิ่งเลิกกันได้ไม่นาน มีการนัดเธอมา test หน้ากล้อง ซึ่งทั้งสองอ่านบททดสอบเคมี มีอาการน้ำตาคลออยู่ด้วยกันทั้งคู่ หลังจากนั้นไม่นานตัวแทนของจูเลียติดต่อมาว่า เจ้าตัวขอถอนตัวจากการทดสอบบทดีกว่า เพราะมันรู้สึกอึดอัดจากการที่ต้องร่วมงานกับอดีตแฟนที่เพิ่งตัดความสัมพันธ์ไปในเวลาไม่นาน บังเอิญครับ ฟรานเชส แมคดอร์มาน นักแสดงสาวดีกรีผู้เข้าชิงนักแสดงหญิงสมทบยอดเยี่ยมจาก Mississippi Burning ในปี 1988 เป็นภรรยาของโจเอล โคเอนที่ดันแชร์บ้านเดียวกับ sam raimi เขาคิดว่าเธอนั้นน่าจะเหมาะกับบทนางเอกของเรื่อง เลยแนะนำให้เธอลองมาทดสอบบทดู ฟรานเชสได้อ่านบทและคิดว่าตัวละครของจูรี่น่าสนใจ เพราะตามโครงเรื่องเดิม เธอไม่ใช่นางเอกตามแบบฉบับหญิงสาวทั่วไป แต่สามารถยืนหยัดและต่อสู้ได้ด้วยตัวเองอีกต่างหาก เราได้วีรบุรุษมาแล้ว สิ่งที่จะทำให้เขายิ่งใหญ่ได้ก็คือการมีตัวร้ายที่ดีครับ ที่จะมาส่งเสริมบารมีให้กับดาร์กแมนโดยเฉพาะในบทของโรเบิร์ตจีดูแรนถึงแม้เขาจะไม่ใช่ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด แต่คือตัวละครที่เป็นตัวแทนของพลังชั่วร้ายที่สุดในเรื่อง บทนี้พวกเขาได้เลือกแลรี่เดรกนักแสดงที่รู้จักกันในซีรีส์ LA Law มารับบทให้ ซึ่งในเรื่องนั้นเขาต้องเป็นนักแสดงที่เป็นคนพูดมาก แต่เรื่องนี้เขาแทบไม่ค่อยพูด เพราะดูแลนั้นจะมีบุคลิกที่สุขุม เหมือนเป็นชายที่คิดอะไรอยู่ตลอดเวลา ส่วนผู้อยู่เบื้องหลังชักใยเรื่องราวที่แท้จริง คือตัวละครลุยส์ สแต็กจูเนียร์รับบทโดยโครินฟริลมหาเศรษฐีที่หวังจะสร้างอาณาจักรของตัวเอง ให้เป็นเมืองแห่งอนาคต โดยการทุจริตมากมายในเมือง และไล่ฆ่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขา การถ่ายทำเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 19 เมษายน ปี 1989 โดยมีกำหนดฉายวันที่ 24 สิงหาคม ปี 1990 โดยหนังนั้นจะเน้นการถ่ายสถานที่จริงในลอสแองเจลิส โตลอนโต รวมถึงในสตูดิโอบางส่วนที่แซนตาคาริตาในแคลิฟอร์เนีย อุปสรรคของการถ่ายทำคือเรื่องของงบการสร้างที่ไม่ได้เยอะมาก ทีมงานจึงต้องหาวิธีที่สามารถใช้เงินที่จำกัดเล่าออกมาได้อย่างที่ sam raimi ตั้งใจไว้ พวกเขาจึงต้องคิดค้นเทคนิคแปลกๆมากมายในการทดลองต่างๆ และในช่วงที่คอมพิวเตอร์กราฟิกไม่ได้ใช้กันอย่างเยอะแยะเหมือนสมัยนี้ ทุกอย่างจึงต้องพยายามทำออกมาให้มันสมจริงด้วยเอฟเฟกต์ practical ล้วนๆ ซึ่งตรงนี้จะรับผิดชอบโดยคุณแรนดี้เซอร์ การออกแบบโทนภาพของหนังจะมีอยู่ด้วยกัน 3 องค์ประกอบก็คือ โลกด้านสว่างของเพตันเวสเลกชีวิตอันสดใสของเขา โลกที่ 2 คือโทนภาพโลกแห่งอนาคตของมิสเตอร์สแตรกตัวร้ายของเรื่อง และโลกสุดท้ายก็คือโลกแห่งความมืดของดาร์กแมน ความโชคดีของทีมงานก็คือ ในเมือง location ถ่ายทำดันมีโรงงานสบู่เก่าๆ ที่โดนทิ้งร้างไว้หลายปีครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้โดนทุบทิ้ง หรือว่ามีเจ้าของใหม่มาซ่อมแซม พวกเขาได้ลองสำรวจสถานที่ และพบว่าที่แห่งนี้เหมาะสำหรับการเป็นฐานทัพห้องวิจัยของดาร์กแมนมากๆ และโกดังข้างๆ ก็ดันมีที่ว่างพอที่พวกเขาสามารถสร้างห้องแลบของเพตันไว้อยู่เคียงข้างห้องแลบด้านมืดของดาร์กแมนได้อีก ซึ่งทำให้ประหยัดเวลาในการเดินทางถ่ายทำมากๆครับ และลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ สิ่งที่ sam raimi ให้ความสำคัญมาก ๆ คือฉากกระบวนการทำผิวหนังเทียมของเพตันว่าจะต้องออกมายังไงในหนัง ที่มันจะต้องดูประหลาดแบบอสูรกายแฟรงเกนสไตน์และผิวหนังเทียมจะต้องดูเหมือนจริงที่สุด ทีมงานต้องค้นคว้าหาวิธีสร้างจนผลลัพธ์สุดท้ายออกมาได้อย่างน่าพอใจ
Just hold together, you little shit.
เรมี่ได้สร้างกฎสำคัญของการปลอมตัวดาร์กแมนไว้ว่า อวัยวะเทียมต่างๆ ที่ใช้ปลอมตัวนั้นจะมีอายุยืนยาวเพียงแค่ 99 นาที ภายใต้แสงแดด แต่หากอยู่ในที่มืดจะอยู่ได้นานกว่านั้น ฉะนั้นแล้วจะต้องมีฉากที่ผิวหนังเทียมโดนทำลายครับ จากกฎข้อจำกัดของเวลา ในฉากแรกทีมงานใช้เจลาตินในการสร้างจมูกขึ้นมา และการทำให้มันละลายก็เพียงแค่ยิงไฟเผามัน แต่โจทย์เริ่มยากขึ้น เพราะพวกเขาต้องทำผิวหนังที่กำลังผุพองจากนักแสดงจริงๆ
Please, no. Forgive me.
พวกเขาต้องใช้ชิ้นส่วนเจลาตินเล็กๆ ติดไปที่ใบหน้า และหาวิธีสอดท่อเล็กๆ แอบไว้ที่มือของนักแสดง และเป่าลมเป็นจังหวะให้เหมือนว่าผิวหนังนั้นกำลังประทุขึ้นมา ในการแปลงโฉม liam neeson ให้กลายเป็นดาร์กแมนอย่างสมบูรณ์แบบ โจทย์ยากคือจะนำเสนอใบหน้าของเพตันเวสเลกยังไง ที่สามารถทำให้เขาดูน่ากลัวและน่าสงสารไปพร้อมๆกันได้ โทนี่การ์ดเนอร์ผู้ช่วยเอฟเฟกต์แต่งหน้าในภาพยนตร์ Evil Dead 2 ได้รับหน้าที่มาดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างเต็มตัว การแต่งหน้านั้นจะใช้ prosthetic หรือการแต่งด้วยอวัยวะเทียมเป็นหลัก และการที่ liam neeson มีใบหน้าที่โดดเด่นโดยเฉพาะช่วงจมูก พวกเขาออกแบบให้เพตันมีใบหน้าถูกทำลายทั้งหมด เอาปากออก สิ่งที่เหลืออยู่คือช่วงจมูกไปจนถึงหูด้านซ้าย ผมเขาโดนเผาทั้งหัวครับ แต่จะต้องให้มีผมขึ้นมาเล็กน้อย ให้มีร่องรอยนิดหน่อย เพื่อให้คนดูได้เห็นแล้วเกิดความสงสาร และด้วยการที่ต้องแสดงอารมณ์ผ่านแววตา พวกเขาให้ liam neeson ใส่คอนแทคเลนส์ให้ตาดูโตขึ้น และให้ดวงตาสีฟ้าเทาของเขาชัดกว่าเดิม ในการทดสอบแต่งหน้าครั้งแรก คุณนีสันขอใช้เวลาอยู่คนเดียวสักพักกับกระจก เพื่อที่จะได้เข้าใจอารมณ์ของเพตันและการเคลื่อนไหวร่างกายผ่านอวัยวะเทียมบนใบหน้า นอกจากนี้มีการปรึกษากับผู้กำกับภาพบิลโพปว่าจะเสริมอารมณ์ทางด้านภาพยังไงได้บ้าง เพื่อเพิ่มความโดดเดี่ยวให้กับตัวละครเพตัน บางฉากจึงมีการใช้แสงส่องกระทบไปแค่บางส่วนบนร่างกายของเพตันเท่านั้น โดยที่เราจะไม่เห็นร่างกายของเขาเลย ให้เหมาะสมกับชื่อ Darkman มีไอเดียหนึ่งที่ sam raimi นั้นอยากทำมาก คือไหนๆเพตันร่างกายโดนทำลายไปเกือบ 80% เขาคิดว่าบางส่วนบนร่างกายอาจจะต้องมีรูครับ ที่แสงสามารถลอดทะลุออกมาจากตัวได้ จึงมีการลองสร้างหุ่นดาร์กแมนที่มีช่วงตัวบางส่วนเป็นรู และจะใช้กลไกไปติดที่หน้าของคุณนีสัน เพื่อให้เขาสามารถควบคุมใบหน้าของหุ่นได้ ซึ่งเมื่อทดสอบดูพวกเขาคิดว่ามันออกจะเป็นอสุรกายมากเกินไปหน่อยและมันจะไปทำลายในแง่ของการนำเสนอความเป็นมนุษย์ของเขา พวกเขาตกลงว่าจะต้องทิ้งไอเดียนี้ไป ทางด้านคุณนีสันครับ บอกว่าการถ่ายทำที่เหนื่อยที่สุดคือการนั่งแต่งหน้าเป็นชั่วโมง ในช่วงแรกพวกเขาต้องใช้เวลาถึง 5 ชั่วโมงด้วยกัน เพื่อแปลงโฉมให้เขากลายเป็นดาร์กแมน และค่อยๆ ปรับลดเวลาลงเหลือเพียง 3 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ซึ่งเขาจะต้องตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อเตรียมพร้อมก่อนถ่ายทำ ทำให้แต่ละวันของเขายาวนานมาก และเหน็ดเหนื่อยสุดๆ ในซีนใหญ่สุดของเรื่องคือการถ่ายทำฉากไล่ล่าด้วยเฮลิคอปเตอร์ ในเรื่องทีมงานต้องทำการปิดถนนเมืองลอสแองเจลิส 9 ช่วงตึกด้วยกัน โดยจะถ่ายทำในช่วงสุดสัปดาห์ที่กินเวลาอยู่ที่ 4 อาทิตย์ ซึ่งบางฉากจะต้องถ่ายทำให้เห็นหน้า liam neeson และแลร์รี่เดรก ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าพระเอกของเรามีโรคประจำตัวคืออาการกลัวความสูง ทีมงานจึงต้องหาวิธีจำลองความสูง ให้ถ่ายออกมาเหมือนร่างของคุณนีสันนั้นอยู่ที่ความสูงราวๆ 150 ฟุต แต่ที่จริงแล้วจุดที่ถ่ายทำสูงแค่ 15 ฟุตเท่านั้น แต่แลร์รี่เดรกนั้นหนักกว่า เพราะเขาต้องขึ้นไปอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ที่ถ่ายภาพกว้างด้วย เจ้าตัวพอได้ขึ้นไปก็พยายามใจสู้ครับ มองลงไปแต่ข้างล่างทำสมาธิเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นขาสั่น ซึ่งเรมี่ถามว่าไหวไหม เจ้าตัวบอกว่าถ้ามันจำเป็นให้ผมขึ้นไปอยู่ในฮอลล์แล้วก็ บอกผมมาได้เลย แต่ถ้าไม่ผมโอเคแล้วล่ะ ผมว่าผมสนุกกับมันพอแล้ว ในด้านเพลงประกอบ พวกเขาสามารถดึงตัวแดนนี่เอลฟ์แมนนักทำเพลงคู่บุญของทิมเบอร์ตันที่ได้ทำเพลงแบทแมนในปี 1989 มาทำเพลงให้ครับ โดยให้โทนของเพลงนั้นออกมาดูเศร้าและโรแมนติกไปพร้อมๆกัน
No, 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 no.
และ sam raimi เองนั้นยังหาช่องทางให้บรูซแคมเบลที่ไม่ได้บทเพตันมาทำหน้าที่เป็นผู้พากย์เสียงเพิ่มเติม อย่างเช่นเสียงคนโดนต่อย เสียงคนตกตึก และยังถามด้วยว่าไหนๆนายไม่ได้เล่นเป็นเพตันแล้ว งั้นนายมาเป็นใบหน้าสุดท้ายที่ดาร์กแมนจะปลอมตัวละกัน จึงเป็นที่มาของฉากรับเชิญในตำนานของดาร์กแมน ในตอนถ่ายทำก็เกิดดราม่าเล็กน้อยนะครับ ระหว่างผู้กำกับ sam raimi และนักแสดงสาวฟรานเซสแมคดอร์มานเป็นเพราะว่าความเห็นไม่ตรงกันเรื่องการนำเสนอตัวละครนางเอกในเรื่อง เพราะเรมี่นั้นต้องการให้เธอเล่นเป็นสาวแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่หนังของเขาอย่าง Evil Dead 2 เรื่องก่อน ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากๆ ถึงการนำเสนอตัวละครหญิง เขาจึงอยากแก้ตัวในหนัง Darkman ครับ แต่ทางคุณฟรานเซสคิดว่าถ้าจะทำแบบนั้น sam raimi น่าจะยังไม่รู้วิธีเขียนตัวละครหญิงได้ไม่ดีพอ เพราะว่าในบทที่ถูกแก้ไขนั้นจูลี่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังเป็นสาวน้อยตามท้องเรื่องอยู่ดี ซึ่งเธอก็ปฏิเสธที่จะเล่นตามที่เรมี่สั่ง และเธอก็ไม่ค่อยชอบไอเดียที่จะให้ตัวละครของเธอนั้นไปปรากฏตัวอยู่ตรงนู้นตรงนี้ฉับพลันเหมือนกับตัวการ์ตูน ซึ่งทั้งสองเกิดปากเสียงกันในกองถ่ายครับ คุณเรมี่บ่นว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเธอดีพอเหมือนกับที่เขาคิดไว้ ด้านโรเบิร์ตเทเพิร์ดก็บอกว่าตอนนั้นเรนี่ยังไม่มีประสบการณ์เยอะเหมือนกับเขาในตอนนี้ทำให้บางทีการสื่อสารกับนักแสดงจึงเป็นอะไรที่อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ซึ่งคุณฟรานเชสก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นเพราะเธอด้วยแหละที่ถูกฝึกมาจากการทำงานในรูปแบบละครเวที และตอนนั้นเองเธอก็ยังปรับตัวได้ไม่ค่อยมากนัก หลังจากถ่ายทำเสร็จสิ้น สิ่งที่ต้องทำคือการตัดต่อหนังครับ ซึ่งดราม่าชิ้นใหญ่ของหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงการตัดต่อ ซึ่งมีการล้วงลูกกันไปล้วงลูกกันมา ระหว่างทีมผู้สร้างและทางสตูดิโอ เพราะว่าในเวอร์ชันแรกของ Darkman นั้นถูกตัดต่อโดยเดวิด สตีเวนมีความยาวราวๆ 2 ชั่วโมง ซึ่งได้ถูกนำไปฉายรอบทดลอง เพื่อนำเอาข้อติชมมาปรับปรุง ถึงแม้ว่าจะได้คะแนนผู้ชมในระดับกลางๆ แต่ทางสตูดิโอกลับไม่ชอบมันครับ มีการปรับแก้และนำไปทดสอบใหม่ จนคะแนนคนดูนั้นตกลงมาเหลือที่ 26 เท่านั้น ทำให้ทางคุณเดวิด สตีเวนเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ไขของ Universal มากๆ จึงขอถอนตัวออกจากโปรเจกต์ไป
Hey, where you going?
ทางสตูดิโอจึงล้วงลูกโดยการเอาคนตัดต่อของพวกเขามาตัดหนังเสียเอง อย่างคุณบัตเอส สมิธซึ่งเขาเรียกร้องให้สตูดิโอนั้นช่วยกัน sam raimi และโรเบิร์ตเทเพิร์ดว่าอย่ามายุ่งกับการตัดหนังของเขาได้ไหม เพราะว่าต้องการสมาธิทำให้ทาง Universal ส่งทั้งคู่ไปพักร้อนที่ฟลอริดาถึง 3 สัปดาห์ เมื่อทั้งสองกลับมาถึงก็พบว่าหนังจากความยาว 2 ชั่วโมง โดนหั่นเหลือเพียงแค่ 85 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมง 25 นาทีเท่านั้น หนังถูกไปทดสอบ ซึ่งคะแนนออกมาแย่กว่าฉบับของเรมี่เสียอีก
What am I doing wrong?
พวกเขานำหนังไปปรับแก้และส่งไปทดสอบใหม่ถึง 4-5 รอบ แต่เหมือนคะแนนมันจะยิ่งต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งมีบางรายเขียน Review ไว้ว่านี่เป็นหนังที่แย่ที่สุดที่พวกเขาเคยดูมาเลยทีเดียว ทำให้ทางสตูดิโอยิ่งเตลิดเข้าไปใหญ่
How delightful.
ปัญหาของรอบทดลองคือผู้ชมหัวเราะในจุดที่ไม่ได้อยากให้ขำ หรือผู้คนต่างบ่นว่าทำไมไม่ให้หนังจบแบบ happy ending
Don't look at me.
I want to look.
โดยมีฉากหนึ่งที่ทางเรมี่ครับรักมากและอยากให้มันอยู่ในหนังในทุกเวอร์ชั่น คือฉากที่เราจะได้เห็น character ของตัวร้ายหลักของเรื่อง Stagg Junior นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวในห้องของเขา จากนั้นก็เปิดหีบสมบัติที่มีเหรียญทองเต็มไปหมด เทไปที่เตียงครับ แล้วเขาก็จะปลดผ้าเช็ดตัวออก เหลือเพียงแค่ร่างกายล่อนจ้อน แล้วกระโดดหน้าคว่ำจมกองเงินกองทอง ซึ่งคนดูก็จะได้เห็นก้นของนักแสดงด้วย
What?
ฉากนี้สตูดิโอไม่เข้าใจเลยว่าจะใส่เข้าไปทำไม แต่เรมี่ต้องการให้คนดูได้เห็นความโลภของตัวละครร้ายหลักของเรื่อง ที่ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างครับ ซึ่งทางสตูดิโอสั่งให้ตัดออกแล้วครับ แล้วก็บอกให้ตัดออกอีก แต่เรมี่ก็ไม่เคยเอามันออกไปเลย จนกระทั่งการทดสอบช่วงหลัง ผู้บริหารคนหนึ่งหันมาบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้เขาทำสำเนาเฉพาะฉากนี้ให้คุณไปเก็บไว้เองนะ เพราะพวกเขาไม่มีทางที่จะยอมให้มันอยู่ในหนังแน่นอน
Of course.
ระหว่างที่พวกเขาแก้หนังกันอยู่นั่นเองครับ เวลาฉายก็กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆ ทางฝ่าย marketing ที่ได้ชมหนังกลับไม่คิดเหมือนกับทางทีมผู้บริหาร พวกเขาชอบหนังกัน และคิดหาทางแนวโปรโมทด้วยงบที่จำกัด ด้วยการใช้ภาพ artwork เพียงภาพเดียวในการโปรโมท คือรูปของ Darkman ที่ยืนอยู่บนตึกครับ และก็มีแสงไฟกระทบเป็นเงามืด พร้อมกับคำโปรยด้วยคำว่า Who is Darkman เพื่อเป็นปริศนาให้คนอยากรู้ว่า Darkman คนนี้คือใครกันแน่ ในช่วงเดือนสิงหาคมครับ Universal คิดว่าคงทำอะไรกับหนังไม่ได้แล้ว มันคงไม่ดีไปกว่านี้ จึงได้ทำการตกลงกับทางเรมี่และเทเพอร์ว่าจะล็อกเวอร์ชันสุดท้ายที่บัตเอสมิธตัด แต่ผู้สร้างทั้งสองไม่เชื่อว่าหนังจะดีกว่านี้ไม่ได้ครับ มันมีเวอร์ชันที่ดีกว่านี้แน่นอน พวกเขาได้ทำการปฏิบัติการกองโจร พานักตัดหนังอย่างบ๊อบมูรอสกี้เปิดห้องตัดลับเพื่อเอาหนังที่โดนล็อกไว้แล้วมาแก้ไขด้วยตัวพวกเขาเอง ซึ่งเวลาก็กระชั้นมากๆ ก่อนที่จะมีรอบนักวิจารณ์ให้สื่อดูอีกใน 48 ชั่วโมงข้างหน้าเท่านั้น พวกเขาเอาสิ่งที่คิดว่าดีกลับคืนสู่หนัง จนเพิ่มเวลาหนังได้ถึง 9 นาที จากนั้นพวกเขาก็เอาหนังกลับไปล็อกไว้เหมือนเดิม โดยไม่บอกใครทั้งนั้น กระทั่งในกระบวนการ mix เสียงผ่านไป ผู้บริหารได้ชมก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่หนังที่พวกเขาตกลงกันไว้ ทอมพอลล็อก ประธาน Universal ตอนนั้นถึงกับโกรธมาก บอกว่าพวกนายกล้ามากที่ทำแบบนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องปล่อยให้หนังเป็นแบบนี้ไป
Durant wants to know where Rick is, and he is hot. I mean, really hot. I mean.
เมื่อหนังออกฉายวันที่ 24 สิงหาคม ปี 1990 ทำเงินเปิดตัวไปที่ 8 ล้านเหรียญสหรัฐ ไปสู่หนังอันดับหนึ่งของตารางบ็อกซ์ออฟฟิศ และเมื่อสิ้นสุดการฉาย มีรายรับทั่วโลกอยู่ที่ 48.8 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างเพียงแค่ 14 ล้าน ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับหนังที่ไม่เคยเป็น comics ที่คนรู้จักมาก่อน หนังได้รับคำชมทั้งคนดูและนักวิจารณ์ว่า sam raimi สามารถผสมผสานความเป็นซูเปอร์ฮีโร่และหนังอสูรกายได้ดี ทั้งด้านภาพและจังหวะของหนังที่ทำออกมาได้น่าติดตาม ยังชมด้วยว่านี่เป็นหนังฮีโร่ที่ทั้งน่ากลัว น่าสงสาร แต่ก็ยังมีฉากที่ทำให้หัวเราะได้
Take it down. Take the fucking elephant.
สิ่งที่ผู้คนชื่นชมว่าได้เสริมหนังให้โดดเด่นมากก็คือเอฟเฟกต์สมจริงในเรื่อง และเพลงของ Danny Elfman ที่ส่งอารมณ์เพิ่มบรรยากาศให้คนดูอินไปกับชะตากรรมของเพตันเวสเลก
They took my hands.
หนังถือว่าประสบความสำเร็จกว่าที่พวกเขาคาดไว้ครับ ทั้งที่ก่อนหนังฉายแววล่มค่อนข้างสูง โดยทีมงานคิดว่าสิ่งที่ทำให้ผู้ชมเปิดใจมาดูหนังเรื่องนี้ คือการตลาดของทีม marketing ที่เล่นกับภาพแค่ภาพเดียว และคำโปรยว่าใครคือ Darkman แล้วมันก็สามารถสร้างความสงสัย และดึงดูดให้คนมาดูหนังเรื่องนี้ได้ครับ ในช่วงหนังฉายก็มีการออกสินค้าเพื่อหวังจะปูทางสร้างแฟรนไชส์ทั้งการให้ Marvel Comics ไปสร้างการ์ตูนที่ดัดแปลงจากบทของภาพยนตร์ การออกวิดีโอเกมที่พัฒนาโดย Ocean Software ลงให้กับหลาย ๆ เครื่องเล่น แต่สินค้าที่ขายดีที่สุดของ Darkman คืออะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ comic หรือว่าวิดีโอเกม แต่เป็นม้วนวิดีโอเทปครับ หลังจากที่ Darkman ออกขายในรูปแบบของโฮมวิดีโอเท่านั้นแหละ ตามรายงานที่ไม่ได้ระบุยอดขายและยอดเช่า บอกว่ามันสามารถทำยอดได้ดีกว่าการเอาไปฉายในโรงหนังเสียอีก Universal ที่ยังลังเลว่าจะทำภาคต่อเพื่อฉายโรงภาพยนตร์ดีไหม เพราะไม่อยากเสี่ยง กลัวว่าจะไม่มีปาฏิหาริย์แบบภาคแรก จึงตัดสินใจว่าจะเอา Darkman มาเป็นตัวตีตลาดภาพยนตร์ม้วนวิดีโอส่งตรงถึงบ้าน โดยให้หนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเขาครับ โดยสั่งไฟเขียวภาคต่อ Darkman เพื่อเป็นภาพยนตร์ลงกล่องเรื่องแรกของทางค่าย ซึ่งให้ถ่ายทำทีเดียว 2 ภาคติด อันได้แก่ Darkman 2 The Return of Duran และ Darkman 3 Die Darkman Die โดยให้งบทั้งสองภาคเพียงแค่ 7 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ หนังสองภาคถ่ายทำในปี 1993 และเริ่มปล่อยปีละภาคตั้งแต่ปี 1995 จนไปถึง 1996 ส่วนทีมงานคนสำคัญในภาคแรกไม่ได้กลับมาครับ ทั้งทีมของ sam raimi และนักแสดงหลักอย่าง liam neeson หลังจากนั้น Darkman ก็หายไปจากสื่อหลัก มีข่าวมาอยู่ต่อเนื่องครับ ว่า sam raimi อยากจะกลับมา reboot เป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่เกิดขึ้นเสียที สื่อสมัยใหม่ของ Darkman ปรากฏล่าสุดอยู่ใน comics ของค่ายไดนาไมต์ในชื่อว่า Darkman vs Army of Darkness ที่จับเอาตัวละคร Darkman มาพบกับแอชวิลเลียม ตัวละครหลักจาก Evil Dead ที่ sam raimi นั้นสร้าง ถึงแม้ Darkman ในปี 1990 จะไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรมากนะครับ แต่หนังเรื่องนี้ได้นำเสนอฮีโร่ที่มีความมืดมนและซับซ้อนทางจิตใจ ซึ่งแตกต่างจากซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปในยุคนั้น ภาพลักษณ์ที่เสียโฉม และความแค้นของตัวละคร สร้างความน่าสนใจ และความแตกต่างให้กับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ได้ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างของ Darkman ก็ได้ส่งต่อให้กับภาพยนตร์ที่เกิดมาในภายหลัง ได้หยิบยกเอาไปเป็นแรงบันดาลใจ ว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เป็นได้มากกว่าวีรบุรุษในชุดเท่ แต่มันยังสามารถเป็นหนังโศกนาฏกรรม หนังอสูรกาย และมันยังได้สร้างสไตล์ที่น่าสนใจให้กับหนังในยุคนั้นด้วย
I'm everyone and no one, everywhere, nowhere. Call me Darkman.
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ของทาง Good Joe ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อเวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่ๆ จะได้ชมคลิปได้ทันทีครับ เมื่อเราอัปโหลดขึ้น ส่วนเรื่องต่อไปอยากจะให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมคุณโจกูโจลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ